พรีวิวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ การแข่งขันฟุตบอลโลกในนัดที่สองของกลุ่ม บี คู่ที่สองจะเป็นการพบกันระหว่างอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ซึ่งการแข่งขันคู่นี้จะเริ่มขึ้นเวลาตีสองของคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หลังถล่มเอาชนะอิหร่านในเกมแรกรอบแบ่งกลุ่มไป หกสอง ของอังกฤษ ก็ยังต้องเดินหน้าล่า สาม คะแนนต่อไปในเกมที่สอง ซึ่งพวกเขาจะมีคิวพบกับสหรัฐอเมริกา ที่ทำได้แค่เสมอกับเวลมา หนึ่งหนึ่ง และถ้าหากอังกฤษเก็บชัยชนะในเกมที่พบกับสหรัฐอเมริกาได้ในค่ำคืนวันนี้ พวกเขาก็น่าจะการันตีเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เลยซึ่งยิ่งถ้าเวลนั้นไปแพ้ให้กับอิหร่านด้วยแล้วก็นัดสุดท้ายพวกเขาคงเล่นกันแบบสบายๆโดยไม่ต้องกดดันอะไรเลย อย่างไรก็ตามทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาคงจะไม่ยอมให้อังกฤษชนะง่ายๆแน่นอน เพราะพวกเขาต้องการ สาม คะแนนในเกมนี้เช่นกัน และถ้าหากเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้สำเร็จ พวกเขาก็พอจะไปลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายที่ต้องเจอกับอิหร่านได้ทางด้านความพร้อมของทีมชาติอังกฤษน่าจะต้องยึดตัวผู้เล่นเดิม โดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก แต่ก็ยังคงต้องรอดูว่าเมื่อนักเตะอย่างไคลวอลเกอร์กลับมาลงเล่นได้แล้ว กุนซืออย่างเกเรตเซาเกตจะปรับทัพกลับมาเล่นในแผงหลังสามตามถนัดหรือไม่ ซึ่งถ้าพวกเขากลับมาเล่นหลังสามจริงเซาเกตจะต้องถอดตัวรุกออกหนึ่งตัว เพื่อให้มีช่องว่างในเกมรับมากขึ้น และคนที่จะโชคร้ายในตำแหน่งนั้นน่าจะเป็นเมสันเมาท์หรือไม่ก็บูกาโยซาก้า แต่จริงๆแล้วก็มองว่าคงรูปแบบเดิมเป็นผลดีที่สุด เพราะเกมรุกของสิงโตน้ำเงินครามกำลังเข้าฝัก และถ้าไปเปลี่ยนแผนการเล่นอาจจะทำให้อะไรดีๆ ที่ทำมาในเกมแรกสูญเปล่าไปเลยก็เป็นได้ มากันที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าพวกเขายังคงผู้เล่นชุดเดิมไว้ก่อน เพราะจริงๆแล้วในเกมที่พบกับเวล พวกเขาก็ต้านทานทีมมังกรแดงมาได้ ผู้เล่นอย่างแซจินโยเดส เวลตันแมคเคนนี่ และทิโมธีเวอาร์ คนทำประตูในเกมนัดก่อน น่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ทั้งหมด และเพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้ สามารถคอมเมนต์กันมาได้ และหากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ